สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ก็เจอผมอีกเหมือนเดิมนะครับ กับใน ช่วง กลางค่ำกลางคืนแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้านอนนะครับ ก็มาเจอเพื่อนๆ อีกเหมือนเดิม ยังไงก็ฝากกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครที่เป็น FC ผมนะครับ ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะมีผลงานมาให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็ การฝึกบินพื้นฐานก็ยังมีต่ออีกเรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงเนี้ยผมจะเว้นไว้ก่อน เพราะว่า เพื่อนๆจะต้องใช้เวลาในการฝึก สักระยะนะครับ อาจจะเป็นเดือนหรือเป็น อาทิตย์นะครับ แล้วแต่แต่ละคนจะมีการฝึกที่ไม่เหมือนกัน หลายคนที่เป็น FC ผมนะครับ ก็ทักกัน มาคุยกับผมก็ เขาก็บอกพี่เอกผมทำตามคลิปของ พี่เอกแล้วก็มันได้ผลจริงๆ ก็คือ เข้าสู่โหมดหงายท้องตีลังกาก็นั่นแหละ ก็คือพอได้นะครับ แล้วก็ ก็ยังฝึกกันต่อไปนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เพื่อนๆนะครับ ที่ฝึกแล้วแล้วก็ได้ผลนะครับ กับที่ผมทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูไปนะฮะ เดี๋ยวจะต้องต่อยอดในเรื่องของการบินหงายท้องต่อไปอีกนะครับ การหมุนช้าๆการรอบทิศเดี๋ยวต้องมีอีกนะครับ เดินทางถอยหลังทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา ทำในส่วนของ invert นะครับ invert ก็คือหงายท้องนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ ว่าผมจะมีคลิปอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะมีงานฮอของลูกค้าเข้ามาอีกเหมือนเดิมนะครับ ลำนี้ก็ เห็นบอกว่าจะเป็น มาจาก โอ้มันหลายลำเหลือเกินนะตอนนี้ผมจำไม่ไหวแล้วแต่ผมก็จะจดไว้นะครับ อันนี้จากจังหวัด ฉะเชิงเทรา นะครับ นายประกิตนะฮะ ประกิต นายประกิตอะไรสารสุคนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ กับลำนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะรีวิวฮอทาลอตลำนี้นะครับ ของพระสมศักดิ์นะครับ ที่ เปลี่ยนเป็นกล่องเคบาร์นะครับ จากกล่อง อะไร กล่องอะไรอะไรนะเนี่ย G Pro นะครับเนี่ย นะครับก็เปลี่ยนเป็นกล่อง K-bar เหลืองแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะนั่งเก็บสายไฟให้อีกนิดนึงจะได้ดูเพื่อความสวยงามนะครับกับวิทยุ Radio Link อันนี้บินได้แล้วนะครับผมไปบินแล้วเมื่อช่วงหัวค่ำนะครับแต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเดี๋ยวดูคลิปเต็มเลยดีกว่า นะครับเดี๋ยวดูคลิปเต็มเลยดีกว่าสำหรับลำนี้เป็น แบต3เซลล์นะครับเป็น Tarot Pro เป็นระบบ หางเพลานะครับ แล้วก็ สำหรับ Schweizer นะครับ2ลำ มาแล้วนะครับ ไม่ใช่ Schweizer 1ลำมาแล้วที่เป็นชุด กล่อง H1 วิทยุ Radio Link นะครับ ก็แต่ว่าก็ขาดกล่อง H1 อยู่ดีนะครับก็ยังต้องรออีกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือ ขาดตลาดจริงๆนะฮะกล่อง H1 Box เนี่ย คือตอนนี้ผมมีคิวอยู่4ลำนะครับที่จะต้องติด แล้วก็มีของลูกค้าที่อยู่ภาคใต้นะครับซึ่งจะต้อง มีกล่องอยู่แล้วล่ะแต่ผมจะทำให้ในวันเสาร์แล้วกันเพราะว่ามันจะต้องมาเช็คฮอไปตกมาเนาะก็คือจะต้องมาเช็คในส่วนของ Spindle Main Shaft อะไรหลายๆอย่างนะครับมันค่อนข้างจะหยุ่มหยิมแล้วก็บินเป็นโครงเปล่านะครับเป็นกล่อง H1 ได้บินแน่นอนนะครับเดี๋ยวในวันเสาร์เดี๋ยวผมทำให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Schweizer เนี่ย Schweizer ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวกล่องนี้ผมมาลงก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง Schweizer มาแล้วลำนี้นะครับ ก็เป็น ตัวกล่อง H1 แต่ว่ากล่อง H1 ขาดตลาดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน speed ให้เป็น Hobby Wing ด้วยนะครับผมคุยกับลูกค้าว่า ตัว Speed Control เนี่ย มันไม่มี Soft Start นะครับที่โรงงานทำมาเนี่ย ก็คือพอเวลาที่ arm มอเตอร์ปุ๊บเนี่ยมันจะกระชากทันทีนะครับ ไม่ได้หมายความว่าของเขาไม่ดีนะฮะก็คือถ้าเป็นแบบบินแบบ manual นะมันโอเคนะครับแต่ถ้าบินแบบเป็น GPS อ่ะก็คือ กล่องอ่ะมันไม่มีเป็นกราฟเฉียงนะฮะก็คือเปิดรอบเท่าไหร่มันก็อัดเท่านั้นเลยนะฮะ มันก็จะทำให้ฮอเนี่ย มันกระชากนะครับ สังเกตว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยที่ผม test บินลำนี้นะครับ ก็ พอเวลาที่ผม arm มอเตอร์นะครับผมจะจับตัวนี้ไว้นะครับ ไม่ให้หางมันปัดนะครับมันจะวืดมาเลยนะฮะรอบมันจะกระชากขึ้นมาทันที ก็เดี๋ยวเปลี่ยน speed เป็น Hobby Wing 60 แอมป์นะครับสำหรับลำนี้แล้วก็ใส่เป็นกล่อง H1 Servo มอเตอร์มาพร้อมหมดแล้วนะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยทำนะครับก็ บินนิ่งกริปเลยนะครับกับกล่อง H1 Box นะครับอันนี้เป็นลำใหม่นะครับลำใหม่แกะกล่องเลย แล้วก็ในส่วนของวิทยุเนี่ยก็คือ ยังไม่มานะครับมาตัวลำอยู่เพราะว่ายังไงก็ต้องรอกล่อง H1 นะครับ เดี๋ยวตัวเนี้ยผมบอกลูกค้าว่าผมจะแถมนักบินไปให้2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมเอาทหารมาใส่ให้ แล้วก็สำหรับลำนี้ ก็เปลี่ยนเป็นกล่อง H1 เช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องแกะออกทั้ง speed ด้วยก็เปลี่ยนกล่องกับ speed อันนี้ของลูกค้า มีวิทยุอยู่แล้วแล้วก็สั่งแบตเพิ่มอีก1ก้อนแล้วก็แบตวิทยุด้วยนะครับ เนี่ยครับ โอเค ช่วงนี้ชเวเซอร์มาแรงนะฮะใครๆก็อยากเล่นเพราะว่ามันเป็นฮอสเกลที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนจริงนะครับมีประตูเปิดได้นะครับ แล้วก็มีห้องคนขับ นะครับที่ดูแล้วมันเหมือนจริงมากๆนะครับมีคันโยกเรือนมงเรือนไม้นะครับมีหมด นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ติดตามรับชมนะครับสำหรับลำนี้ก็กล่อง H1 Box เช่นเดียวกันแล้วก็ JR Forza นะครับ H1 Box เช่นเดียวกันนะฮะ ช่วงนี้กล่อง H1 นี้แบบขาดตลาดจริงๆนะฮะ ยังไงก็ รอนิดนึงนะ ครับยังไงก็หลวมตัวมาทำฮอกับผมแล้วยังไงก็ต้องรอแล้วล่ะ เดี๋ยวเก็บก่อน ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแกะกล่องฮอลูกค้านะครับอีกลำหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เพื่อนๆส่งอะไรมาให้ผมทำนะครับ ครับก็พร้อมแล้วนะครับกับฮอ นะครับ ที่อยู่ในกล่องใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเลยนะฮะ เป็นของคุณประกิต พานสุคนนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แกะเลยนะครับ ก่อนจะเข้านอน ก็รีวิวสักหน่อยนะครับให้เพื่อนๆได้ดู ยังไงก็อยู่กับเพื่อนๆตรงนี้นะครับในเรื่องของการฝึกบินฮอและงานลูกค้า ทุกลำนะครับ ก็ยังเดินหน้ากันต่อไปนะครับกับงานคุณภาพของเอกสายหมุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทักมาถามทางใต้คลิปนะครับซึ่งบางทีผม ไม่เห็นนะฮะผมก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ จะสอบถามเรื่องของราคาหรือว่าเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ย แอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับที่อยู่ทางด้านมุมของคลิปของผมนะครับก็ 0827467670 นะครับ ก็ถามทักมาส่วนตัวได้เลยนะครับ ว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่นั้นราคาเท่าไหร่นะครับผมก็จะให้คำตอบให้นะครับถ้าทักไลน์มาเนี่ยคือผมจะเห็นแต่ถ้าไปเม้น ทางด้าน ล่างของคลิป YouTube เนี่ยผมอาจจะมองไม่เห็น แล้วบางทีก็ตอบให้ไม่หมดนะครับเพราะว่าเพื่อนๆถามมากันเยอะนะครับ อันนี้เป็นวิทยุ FlySky i6X นะครับ ส่งมา เนี่ยครับ FlySky i6X อันนี้รู้สึกว่าจะมาใส่เป็นกล่อง H1 หรือเปล่านะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปดูเช็คดูในไลน์อีกทีนึงนะครับ ผมเห็นหางแล้วน่าจะเป็น380นะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ถ้าอยากจะประหยัดเนาะ ไม่ต้องบินกล่อง H1 ก็มาฝึกฝีมือเอานะครับบินกับกล่องมินิ K-bar เหลืองหรือ K-bar น้ำเงินก็ประหยัดไปเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องบวกกับ ความเสี่ยงนะครับที่เพื่อนๆจะต้องช่วงที่ฝึกนะครับอาจจะต้องมีตกกันบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าถ้าเกิดเราบินได้แล้วเนี่ย H1 เราไม่ต้องสนใจเลยนะฮะแล้วก็มาบินเป็นฝีมือประหยัดไปเยอะนะฮะ แต่ก็เข้าใจนะครับบางคนก็บินไม่เป็นนะฮะอยากเล่นฮอแต่ว่า เล่นไม่ได้ก็เลยต้องมาพึ่งกล่อง H1 แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆบินได้นะก็จะประหยัดไปเยอะนะครับ กล่อง H1 เนี่ยมันก็ เป็นกล่องที่ มันเหมาะสำหรับคนที่เล่นฮอไม่เป็นนะฮะก็อยากจะเล่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอเล่นไม่เป็นก็อยากจะใส่สเกลสวยๆบินสวยๆ นะครับก็จะเป็นงานกล่อง H1 ใส่ฮอสเกลซะส่วนใหญ่ ก็ดูสภาพ ก็ใหม่ใหม่อยู่นะ กับ380ใหม่กิฟเลยน่าจะเป็นประกอบลำใหม่นะเนี่ย ใหม่มากนะฮะ ไม่ได้ให้ canopy มานะให้มาแค่ตัวลำ ให้มาแค่ตัวลำกับ วิทยุนะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่ผมหาใส่เอง ลำนี้เนี่ยผมคลับคล้ายคลับคานะว่าที่คุยกันเนี่ยจะให้ผมใส่ H1 ยังไงก็รอหน่อยนะ H1 ขาดตลาดจริงๆนะครับ กล่อง H1 ขาดตลาด แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของ ชุดไฟเนี่ยเป็น Servo KST ใหม่ๆเลยนะครับ Servo KST 3 ตัวนะครับ215 มอเตอร์นะครับ 1000 kV นะครับของ ALZ สายพานใส่มาก็โอเคตึงดีอยู่นะฮะ Servo กันหางเป็นของ JX Servo นะครับตัวนี้ตัวละ600กว่าบาท ซึ่ง เดี๋ยวต้องลองดูก่อนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าหางมันโบกหรือยังไงก็แล้วแต่ก็คือ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยน servo ดีๆก็หางก็จะปึก แต่ว่าไอ้ตัวนี้ตัวละ600กว่าบาทเนี่ยผมเคยใช้อยู่มันก็พอเล่นได้ แต่ว่ามันจะ มีอาการที่มันไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ ของ KST 565 หรือว่าจะเป็นของการ์ดนะครับ ซึ่งคุณภาพเนี่ยมันก็ราคาก็บ่งบอกกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันคุณภาพมันต่างกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของอาการหางเนี่ยก็คือ ก็ servo เนี่ยมีปัจจัยเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ทำให้หางเนี่ยของเราเนี่ย มันมีอาการที่ปึกปักปึกปักแม่นยำเขาเรียกว่าแม่นยำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ฮอมีอาการหางที่แม่นยำนะครับ1 servo ต้องดีนะครับ2ระบบ mechanic หางเนี่ยจะต้องแน่นและลื่น นะครับ ลูกปืนไม่แตกนะครับ แกนไม่คดนะครับ ใบพัดต้อง balance เท่ากัน ก็คือพอเวลาที่ blade หมุนนะครับ ใบหางหมุนเนี่ย ความสมดุลมันต้องมาแล้วนะฮะ ความสมดุลอันดับแรก อันดับที่2ก็คือ mechanic ต้องเป๊ะนะครับ mechanic ต้องเป๊ะหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า พวกแกน tail หางนะครับ ลูกปืนกิ๊บใบพัดหางหลัง หรือว่าจะเป็นตัวก้ามปูอะไรก็ตามนะครับ tail slide อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าคดคดงองอเบี้ยวนะครับ ไม่ได้ มีคนมาถามผมเยอะนะครับกับในเรื่องของหางนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะปวดหัวเหมือนกันนะครับสำหรับฮอบางลำที่บางทีผมประกอบใหม่ไปยังไงหางยังโบกก็มีนะครับ ผมเคยแล้ว แล้วผมก็ต้องมานั่งแก้ให้ลูกค้านะฮะ ก็ มันก็จะเป็นอะไรที่ปวดหัวพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรที่มันเกินความสามารถนะครับ ผมก็ สามารถที่จะแก้ไขให้เพื่อนๆได้นะครับ บางคนโทรมาถาม หางเป็นอย่างนั้นหางเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็พยายามเอาใจช่วย ก็พยายามที่จะถามว่ามันเป็นเพราะอะไรอะไรยังไง นะครับ โอเคสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ ผมก็ขออนุญาตนะครับ ไปพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับในคลิปหน้าก็เชิญชมคลิปของพี่สมศักดิ์นะครับพระสมศักดิ์ นะครับทารอดโปร450นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ